สวัสดีจ้า เอลิน่าจะไปโรงเรียนแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้หิมะตก เอาผ้าคลุมด้วย ทักทายพี่ป้าน้าอาไป
นั่นนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะงาม
ดะดะ
สวัสดีจ้า
นะอะไรพอคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะไป อย่าขี้โกง สวัสดีค่ะ โอ้ย สวยๆ นี่คือ 2 โมงครึ่ง หิมะก็กำลังตกเลยจ้ะ 2 โมงครึ่งไปส่งน้องเอลิน่าไปศูนย์เด็กเล็ก กราบสวัสดีจ้า ทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ มื้อนี้มากับหิมะจ้ะพี่น้อง <laughs> มากับสายหิมะ <laughs> นะ ขาวไปเบิดเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ไปส่งน้องเอลิน่าเข้า barnehagen เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สาวแหล่อาจสิเว้าแบบสั้นๆ แหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันหนาวเนาะ มันเข้าหน้าหิมะแล้ว เข้าหน้าหนาวแล้ว ขาวจั่งซี้ก็งามอยู่เด้พี่น้อง ขาวสวย เสียอย่างเดียวมันหนาวเนาะ <laughs> แล้วก็สาวแหล่ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่แสงล่าเนาะ เพิ่นได้ส่งรองเท้ามาให้สาวแหล่ สาวแหล่ขออนุญาตนะจ๊ะ เป็นรองเท้าหน้าหิมะ บ่มื่นจ้ะพี่น้อง แล้วก็อุ่นนำ เพิ่นส่งมาให้สองคู่ แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตกันหิมะเนาะ อีกหลายตัว สาวแหล่ก็ต้องกราบขอบพระคุณเด้อจ้ะ แล้วก็มี FC หลายท่านเพิ่นทักมาถามว่าเป็นหยังคือบ่ให้น้องเนยนั่งรถเมล์ไปโรงเรียน หมู่บ้านที่สาวแหล่อยู่น่ะ มันสิบ่มีรถเมล์เด้อจ้ะ คันเฮาสิไปท่ารถเมล์น่ะ มันบ่มีหม่องให้ท่าพี่น้อง มันสิมีแต่รถเมล์จากลาฟอร์ด เมืองที่สาวแหล่อยู่ แล้วก็ไปอีกเมืองอื่นหรือเยอวิกจั่งซี้ มันสิบ่มีรถมาแล่นในหมู่บ้าน แล้วก็แล่นเข้าไปโรงเรียนน้องเนยเนาะ เฮาต้องย่างเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้สาวแหล่ก็ได้ ติดต่อกับ ศูนย์เขาเอิ้นว่าหยังเนาะ <laughs> ศูนย์ปกครองเด็กน้อยเนาะ ตำรวจเด็กน้อยล่ะพี่น้อง ได้ติดต่อเพิ่นไปแล้วเรื่อง การไปโรงเรียนของน้องเนยจั่งซี้ คันเราได้จ่ายทุกเดือนทุกเดือน มันก็แพงอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็บ่แพงปานใดดอกว่า แล้วก็คนที่เพิ่นรับส่งให้น่ะ เพิ่นที่จริงน่ะเพิ่นบ่ได้เอาเงินนำดอกพี่น้อง เพิ่นสิรับส่งให้ฟรี เพราะว่าเพิ่นก็ต้องไปส่งลูกเพิ่นอยู่ แต่ว่า เราก็ต้องเกรงใจเพิ่นเนาะ เพิ่นต้องมารับภาระ แทนเราจั่งซี้ สาวแหล่ก็เลยได้ช่วยเพิ่น เป็นรายเดือน เพิ่นก็ดีดีดอก เพิ่นก็บ่เอานำดอก แต่เราก็ต้องมีน้ำใจให้เพิ่นเนาะ ในเมื่อเพิ่นมีน้ำใจกับเรา แล้ว ตำรวจเด็กน้อย เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิติดต่อไปทางรัฐบาลเกี่ยวกับการ รับส่งฟรีในช่วง หน้าหนาวใน เขตของเด็กที่ บ้านอยู่ไกลโรงเรียน4หรือ5กิโลขึ้นไปเนาะ มันบ่มีรถ บัสเนาะพี่น้อง มันบ่มีรถประจำทางบ่มีรถเมล์เนาะ หน้าหนาวจั่งซี้มันก็ลำบากแหน่ มันก็สิลำบากแต่หน้าหนาวล่ะ <laughs> พู้นน่ะหิมะตกพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่ก็สิได้ไปเรียนสายแหน่เพราะว่ามื้อเช้านี้มันตกแรงแล้วก็มัน ขาวไปเบิดบ่สามารถมาส่งน้องเอลิน่าได้เนาะ ก็เลยได้มาส่งน้องตอน2:30แล้ว เป็นหยังคือจั่งบ่ให้พ่อน้องเอลิน่ามารับส่งในช่วงหน้าหนาว เพราะว่าเทิงหนาวเทิงหิมะตกเทิงลำบาก สาวแหล่อยากสิบอกว่า ในเมื่อเพิ่นบ่เสนอมาสาวแหล่ก็สิบ่ ขอไปเนาะ แล้วแต่เพิ่นคันเพิ่น อยาก รับส่งลูกในช่วงหน้าหนาว <laughs> เพิ่นก็สิเสนอมาเองแต่นี่เพิ่นบ่เสนอสาวแหล่เลยบ่ขอไป อีกอย่างหนึ่งก็ เพิ่นบ่เสนอมาก็ดีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเราก็สามารถ เฮ็ดให้เพิ่นเห็นได้ว่า ถึงบ่มี เพิ่นรับส่งลูกเราก็สามารถพาลูกย่าง ไปส่งอยู่ศูนย์เด็กเล็กได้โดยบ่ต้องพึ่งเพิ่นจั่งซี้นะ ถึงลูกสิหนาวแหน่เราก็แต่งตัวให้ลูกดีๆเอาเนาะพี่น้อง ขาวไปเบิด แล้ว หน้าหิมะนี่ มันจะมีอยู่ประมาณเดือนนี้แหละจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่เดือนธันวาจนฮอดเดือน เมษา ต้นเดือนเนาะ แต่ว่าบางปีนะสิ้นเดือนมีนามันก็เบิดแล้วหรือบางปีเดือนเมษามันก็ยังตกอยู่เนาะมันแล้วแต่ปีจ้ะ ก็ว่าอยู่ต่างแดนมันลำบากบ่มันก็บ่ลำบากพี่น้อง สู้ได้อยู่ มันสิลำบากแต่เวลาหิมะตกจั่งซี้ล่ะแล้วก็ไปส่งลูก เพราะเราบ่มีรถเนาะบ่มีใบขับขี่แต่ว่าก็สู้ได้อยู่ หลังจากนั้นก็สำบายอยู่จ้ะทุกสิ่งทุกอย่างพู้นน่ะจ้ะพี่น้อง เราต้องย่างลงโนนนี่เนาะไปโรงเรียนน้องเนยเนาะหม้องที่ สาวแหล่ไปซื้อแนวกินน่ะจ้ะหม้องที่ไปนั่งท่ารถบัส ไปเยอวิกน่ะ แต่น้องเนยต้องข้ามถนนใหญ่ไปอีก แล้วก็ย่างตรงเข้า ตรงขึ้นไปเลย ค่อยสิฮอดโรงเรียนน้องเนย5 กิโลเด้อจ้ะ น้องเนยแต่ว่าตอนนี้นางก็สำบายแล้วล่ะ <laughs> รถสิแล่นอยู่นี่มันสิมีแต่รถ ประจำตัวแค่นั้นประจำทางบ่มี นี่แหละจ้ะการใช้ชีวิต ในต่างแดน ของ แม่หญิงไทยบางคนเนาะ <laughs> เราต้องอยู่ให้ได้เราต้องอยู่ให้เป็น เราต้องปรับ ตัว ให้อยู่กับสถานการณ์ ให้ได้ กล้องอาจสิสั่นแหน่ก็สาวแหล่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ แล้ว ตั้งแต่หิมะตกหน้าหนาวนี่สาวแหล่ก็ไปโรงเรียนสายซุมื้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าครูเพิ่นก็บ่ว่าดอกเพิ่นก็เข้าใจอยู่เนาะ ก็ว่าเป็นหยังคือจั่งบ่ตื่นแต่เช้า ไปส่งเอลิน่าแต่เช้า มันตื่นเช้ามันก็คือเก่าจ้ะพี่น้องมันไปส่งลูกบ่ได้เพราะว่าสงสารลูกเนาะเหลือโตนลูกเราไปแต่เช้าจั่งซี้หิมะตกอากาศมันก็หนาวแรง ลูกก็หนาวถึงเราสิแต่งตัวให้นางดีก็ช่าง ควันออกปากเลยพี่น้อง <laughs> ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้สาวแหล่ในเด้อจ้ะ เพื่อสาวแหล่สิได้มีแฮงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป มีแฮงเลี้ยงลูกต่อไปจ้า เพราะว่าสาวแหล่สิฟ้าวย่างไปโรงเรียนก่อนพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ